เทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ล้างตลาดสด ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ควบคุมการแพร่ระบาดโควิด-19 เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2564 เวลา 9:30 น.นายยุทธนา ศรีสมบูรณ์ รองนายกเทศมนตรีตำบลเฝ้าไร่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และฝ่ายป้องกันเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ลงพื้นที่ร่วมกันทำความสะอาดตลาดสดเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ พร้อมพ่นยาฆ่าเชื้อ ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ณ ตลาดสดเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ พร้อมแนะนำผู้ประกอบการให้หมั่นดูแลทำความสะอาดตลาดสดอย่างน้อยเดือนละ2 ครั้ง โดยร่วมกับเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน เพื่อให้ตลาดสดเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานตลาดสดน่าซื้อของกรมอนามัย รวมถึงเพื่อให้มีการจัดบริการด้านอาหารและสิ่งแวดล้อมที่ถูกสุขลักษณะและปลอดภัยต่อผู้บริโภค
สำหรับวันนี้นะครับ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ร่วมกับคณะ ทำงาน แม่ค้าในตลาดสดเฝ้าไร่ เพื่อร่วมกิจกรรมทำความสะอาด ให้เป็นตลาดที่ปลอดเชื้อปลอดโรค และบางมาตรการป้องกัน โควิด-19 การทำกิจกรรมครั้งนี้ จะมีการจัดทำขึ้น ในรอบ1 เดือน ไม่ต่ำกว่า3 ครั้งนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันโรคและก็ ทำให้เทศบาลเฝ้าไร่ มีตลาดน่าซื้อน่าใช้ สำหรับชาวบ้านและก็ผู้เข้ามาใช้ได้มีความสะดวกปลอดภัยขอบคุณครับ
สำหรับการดำเนินงานนั้น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ได้จัดเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดตลาดสดเทศบาลเป็นประจำทุกๆเดือน ซึ่งที่ผ่านมาได้รับความร่วมมือจากพ่อค้าแม่ค้าและผู้ประกอบการในการรักษาความสะอาดมาโดยตลอด ทีมข่าวประชาสัมพันธ์รายงาน